สวัสดีค่ะ มาค่ะ แม่น้ำอ้อยพามาหาเลาะทุ่งยามแม่แลง ทุกคนขา <laughs> ไลฟ์สดก็บ่ได้เด้อค่ะ เน็ตบ่เสถียรค่ะ แต่ขนาดเบิ่งคลิปก็ยังเบิ่งยากอยู่ ตอนนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ มาเลาะทุ่งเบิ่งข้าวงาม แต่น้ำหนีเบิดแล้วค่ะ น้ำหนีเพราะหยังบ่ฮู้ค่ะ <laughs> ข้าวงาม ข้าวงามแล้ว ข้าวงามแล้ว อันนี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ มันมีฮูหนูหลายเนาะ อัดป่องหนึ่งไปออกป่องหนึ่งค่ะ อัดหม่องหนึ่งแล้วไปออกหม่องหนึ่ง แช่ไว้คืนสองคืนก็หายไปแล้วค่ะ กำลังแตกกอแล้วค่ะทุกคน ข้าวกำลังแตกกอแล้วเด้อ อันนี้ตรงนู้นค่ะ ตรงหน้าโน้น ตรงลุ่มก็งามแล้ว ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินไปอีกบ่ได้ค่ะ เดินออกไปยากเนาะ ทุ่งนาสีเขียว ดูแลสบายตา หว่าง 3-4 มื้อน้ำท่วมเนาะ ตอนนี้ลดแล้วค่ะ มองเห็นข้าวได้ปกติแล้ว <laughs> ฝนบ่ตกสองมื้อ น้ำแม่น้ำอ้อย น้ำเขาแม่น้ำอ้อยหายค่ะ หญ้าก็ขึ้นหลาย แต่ก็ค่อยเฮ็ดไปค่ะ เนาะค่ะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นล่ะ เพราะบ่ให้มันมีแกม เพราะบ่ให้มันมีแกมหลายค่ะ บ่มีอันเม็ดหญ้าหลายค่ะ เพราะเวลาเกี่ยวเนาะ สิได้แบบว่า ได้กินข้าวอร่อยอร่อยแน่เนาะค่ะ ถ้ามันแกมหลายๆ มันก็สิ เม็ดหญ้ามันก็สิหลายเนาะ ชมมาธรรมชาติฟังเสียง มีเสียงนกนำด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังแรงใจให้นะคะ แวะมาชมคลิปให้เนาะค่ะ ขอบคุณมากมาย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน